สวัสดีเจ้า มา วันนี้มากิ๋นข้าวตวยกั๋น แก๋งส้มบักก๊วยเตด หรือแก๋งมะละกอใส่ป๋าดุก โอ้ กิ๋นกับข้าวเหนียว ฮ้อนๆ อร่อยล้ำๆ แก๋งใส่ป๋าดุก ป้อแม่ปี้น้อง ป๋าดุก อร่อย ใส่น้ำบะกรูดตวยนะเจ้า ถ้าใส่น้ำบะกรูดอะ มันจะหอมหอม ใส่ก้อมก่อหรือใบแมงลัก แก๋งก๊วยเตด กิ๋นกับพริกแดง มีเพลงฟังตวย อร่อย ตังเหนือมันดีว่านะเจ้า ตังเหนือน่ะ เปิ้นจะกิ๋นข้าวแบบนี้เน่อ ใจ๊มือเหมือนอีสานเลย พอเฮากิ๋นกับข้าวเหนียว ใช้วิธีก๋านจ้ำ ช้อนก็เก็บไว้ เตรียมไว้ซดน้ำ เนี่ยเจ้า เฮากิ๋นกั๋นสองคน บ่จะมีคนอื่น ถ้ามีคนอื่นเฮาก็จะใจ๊จ๊อน นี่เฮากิ๋นกั๋นสองคนเจ้า อร่อย ลำป้อแม่ปี้น้อง แก๋งก๊วยเตด มะละกอดิบ หรือห่ามๆ ข้าวเหนียวใหม่ ข้าวเหนียว ข้าวใหม่แล้ว หอมหอม แซ่บ ลำ จริงๆ ต้องใส่ขมิ้นตวยนะเจ้า พอดีป้อบ้านเปิ้นกิ๋นขมิ้นนะเจ้านะ ก็เลยบ่ได้ใส่นะเจ้า ป้อบ้านเปิ้นบ่ชอบขมิ้น ขมิ้นนี่จ้วยแก้คาว แล้วก็ทำหื้อสีสันของแก๋งออกมาสีสวยงาม แต่นี่เฮาบ่ได้ใส่อะเจ้า ปกติต้องใส่ขมิ้นตวย สีสันออกมาจะสวยงามเลยอะ พริกนี่เผ็ด แก๋งใส่ปลาดุกอร่อยเจ้า อร่อย พริกนี่เผ็ด พริกแก๋งนี่เผ็ดขนาด อ้าย เผ็ด พริกเผ็ด คืนก่อน พริกเผ็ดเกิน ป้อแม่ปี้น้องฮู้จักผักนี่ก่อเจ้า ผักขี้หูด แต่ว่าต๋ำพริกอ่อง กิ๋นกับน้ำพริกอ่องอร่อย โอ้ย ไมค์อยู่ไหนบ่ฮู้เจ้า เซาะหาไมค์บ่ปะ ปกติเฮาจะมีไมค์ตวย ไมค์เก็บโต๊ะ เก็บโต๊ะกิ๋นข้าว ไมค์หาย ป้อบ้านไปเก็บไว้ไหนแล้ว ไปละป้อแม่ปี้น้อง อิ่มละ ปบกั๋นใหม่ในคลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า